ปัญหาคราบหนักๆตามเครื่องยนต์ ห้องเครื่อง อะไหล่รถจะหมดไป วันนี้ Worldchemical มีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ นี่เลย ชุดน้ำยาล้างห้องเครื่อง Degreaser Set ภายในชุดประกอบด้วย หัวน้ำยาล้างห้องเครื่อง อี ดี ที เอ และโซเดียมเมตาค่ะ วิธีผสมใช้งานก็แสนจะง่าย เริ่มด้วยการนำหัวน้ำยาล้างห้องเครื่อง ห้าร้อย กรัม มาละลายกับน้ำสะอาด สอง ลิตร นำ อี ดี ที เอ ห้าร้อย กรัม แยกละลายกับน้ำสะอาดอีก หนึ่ง ลิตร และโซเดียมเมตา สองร้อยห้าสิบ กรัม ละลายกับน้ำสะอาด หนึ่ง ลิตร เมื่อส่วนผสมทั้งสามละลายกับน้ำดีแล้ว นำทั้งหมดมาผสมเข้าด้วยกัน วิธีใช้สามารถแบ่งใส่ขวดสเปรย์ในการฉีดพ่นทำความสะอาดได้ หรือถ้าคราบหนักๆก็สามารถแช่อะไหล่ทิ้งไว้สักพัก แล้วค่อยขัดทำความสะอาดตามซอกตามมุมได้เลยค่ะ จะเห็นได้เลยว่าคราบน้ำมัน คราบจาระบีต่างๆ หลุดออกมาอย่างง่ายดาย จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด ชิ้นอะไหล่ของเราก็จะกลับมาเงาวับเหมือนใหม่แล้วล่ะค่ะ ง่ายๆแค่นี้อย่าลืมไปลองทำกันนะ สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ช่องทางต่างๆที่ขึ้นตามนี้ได้เลยนะคะ